สวัสดีครับทุกคนผม Hanif ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง The Hanif Vlog หรือว่า Vlog ผมก็ไม่รู้นะครับ ทุกคนเรียกว่าอะไร Vlog หรือ Vlog คอมเมนต์มานะครับ ส่วนผมเรียกว่า Vlog นะครับ มันคล้องจองกับชื่อช่องผมดี The Hanif Vlog นะครับ คือว่าคลิปนี้ผมมีอะไรจะให้ทุกคนดูนิดนึงนะครับ คือว่าผมสั่งทำเสื้อนะครับ แล้วก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมก็ใส่อยู่ณตอนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนะครับ โอ้ยหนัก นี่นะครับ แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูเสื้อของผมพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเลยนะครับ 3 2 1 นี่ สวยไหมเอ่ย สวยไหมครับทุกคน นี่ก็จะเป็น YouTube แล้วก็ช่องของผม แล้วก็แฟนเพจ The Hanif Vlog แล้วก็เบอร์โทรของผมเองนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น นี่ชื่อช่องของผมเองนะครับ The Hanif Vlog นะครับ เอาละครับ สวยไหมเอ่ย สวยไหมเอ่ยทุกคน สวยไหม สำหรับผมสวยอยู่นะครับ ทุกคนอยากได้ไหมเอ่ย ถ้าอยากได้คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่ามีคนอยากได้ไหม ถ้าอยากได้ผมเดี๋ยวผมจะแจกให้ เอาละครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับร้านน้ำของยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่อยู่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ลองทุกคนเดาว่าเป็นร้านของช่องอะไร ทุกคนลองทุกคนเดา ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้ว นั่นก็คือร้าน Deen Vlog นั่นเองนะครับ ร้านน้ำของเขาก็จะชื่อ BUBBLE Shake นะครับเอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูร้านของ Deen Vlog กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านกันเลยนะครับ หวังว่าจะได้เจอบังดีนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปร้าน BUBBLE Shake กันเลยดีกว่า ไปเอาละครับ ตอนนี้ผมก็ออกจากบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบ้านเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองชวนเพื่อนก่อนนะครับ ว่าเพื่อนจะไปกับผมไหม เดี๋ยวเราไปชวนเพื่อนกันเลยดีกว่า ไป นะครับตอนนี้ผมก็ถึงบ้านเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองชวนเพื่อนผมนะครับถ้าเพื่อนผมไม่ไปผมคงต้องไปคนเดียวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปชวนเพื่อนผมกันเลยดีกว่าไป เอาละครับตอนนี้เพื่อนผมก็ยอมมากับผมแล้วนะครับตอนนี้ผมมีตากล้องแล้วนะครับตอนนี้ผมถึง BUBBLE Shake แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าร้านกันดีกว่าไป เอาละครับน้ำก็มีนี่นะครับ โฟกัสสิครับ นี่ น้ำก็จะมี ตามเมนูเลยนะครับเดี๋ยวผมขอสั่ง3รสชาตินะครับเดี๋ยวผมจะมาลอง เดี๋ยวรอน้ำกันเลยนะครับ ไป เอาละครับตอนนี้ผมก็รอน้ำเสร็จนะครับ เสียดายรีวิวด้านในไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้เป็นมาตรการโควิดนะครับเลยเข้าร้านไม่ได้นะครับนี่นะครับงดนั่งในร้านชั่วคราว นี่นะครับ เอาละครับตอนนี้ก็เสร็จ1เมนูแล้วนะครับนี่นะครับ เมนูนมสดเข้มข้นโกโก้มัทฉะนะครับนี่นะครับด้านล่างก็จะเป็นชาเขียวนะครับส่วนด้านบนก็จะเป็นโกโก้นะครับเดี๋ยวเรารออีก2เมนูนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทุกเมนูแล้วนะครับนี่ก็คือนมสดน้ำตาลไหมนะครับ ของนี้ นมสดโกโก้มัทฉะนะครับ ส่วนของนี้นมสดเข้มข้นข้าวเหนียวมะม่วง นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิม ทีละแก้วเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองนมสดน้ำตาลไหมก่อนนะครับ
อร่อย
อะไรครับเมนูที่2ต่อนะครับ นมสดเข้มข้นโกโก้มัทฉะนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างจะเป็นชาเขียว แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นโกโก้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมเมนูที่3กันเลยนะครับ ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ นี่ เมนูที่3ด้านบนจะมีมะม่วงด้วยนะครับ นี่ อร่อยมากเลยนะครับนี่นะครับ ด้านบนก็จะเป็นมะม่วงนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอกินก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนผมกินเสร็จนะครับ บาย เอาละครับตอนนี้ผมก็กินเสร็จแล้วนะครับเสียดายบังดินไม่อยู่นะครับไม่งั้นได้เจอบังดินแล้วไม่เป็นไรปิดคลิปกันเลยดีกว่า อีกอย่างพิกัดร้านผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ ใครจะมาอุดหนุนมาซื้อก็มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจบคลิปกันเลยดีกว่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแชร์ให้บังดีน ได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย